มาที่สภาผู้แทนราษฎรกันหน่อยฮะแน่นอนครับในเรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจญัตติคุณผู้ชมทราบกันไปแล้ว10ชื่อ
อืม
พลังประชารัฐเนี่ยติดมา4คน
4 คน
นะฮะในส่วนของภูมิใจไทยโดนอภิปราย2คนประชาธิปัตย์2คนนอกจากนี้ก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ค่ะ
และพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารวมเป็นทั้งหมด10คนนะฮะในส่วนของการอภิปรายไม่ไว้วางใจที่จะเกิดขึ้นนะครับและล่าสุดครับความเคลื่อนไหวของประธานวิปฝ่ายค้านคุณสุทินคลังแสงครับก็กำชับไปยังสมาชิกที่ลงชื่อไว้
อืม
อยากจะให้อภิปรายด้วยความสร้างสรรค์ลดโวหารลงหน่อยเนื่องจากว่าเรื่องของเวลาเนี่ยมันจำกัดนะ
อ๋อ ค่ะ
ก่อนหน้านี้ได้มีการพูดถึงสูตรของการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับว่า4+1 นั่นก็คือเบื้องต้นให้ไว้4วัน
ลงมติวันหนึ่ง
ในการอภิปรายและ1วันคือการลงมติ
ค่ะ
นะฮะแต่ว่าล่าสุดมีสูตรออกมาเรื่อยๆจากคุณสุทินคลังแสงนะครับก็พูดถึงเรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจบอกว่าการอภิปรายเนี่ยอย่างน้อยขอ5วัน
อืม
นะฮะในการที่จะให้สสทำหน้าที่อภิปรายรัฐมนตรีได้ครบถ้วนทั้งหมด10คนนะครับโดยคุณสุทินคลังแสงครับเบื้องต้นได้พูดคุยกับพรรคร่วมฝ่ายค้าน
ค่ะ
หารือกันถึงเรื่องของกรอบระยะเวลาว่าจะขอกี่ชั่วโมงนะฮะ
อืม
โดยเบื้องต้นได้สรุปแล้วว่าการอภิปรายครั้งนี้มีจำนวนสมาชิกลงชื่อไว้เพิ่มขึ้นมากจากครั้งที่ผ่านมาคิดเป็นมากกว่า 80% ครับ
โอ้โฮ
ดังนั้นในหลักของการอภิปรายเวลาที่สภาควรจะเพิ่มขึ้นจากเดิมเปิดอภิปรายครั้งที่ผ่านมาใช้สูตรที่บอกว่า
ค่ะ
3+1 ครั้งก่อนเนี่ยอภิปรายไป3วัน หลังจากนั้นใช้ลงมติ1วันนะครับก็คือวันรุ่งขึ้นนั่นเอง
อ้อ
เรื่องของการอภิปรายคาดว่าจะต้องใช้สูตร 5+1 นี่คือความประสงค์ของคุณสุทินที่มีการพูดกับพรรคร่วมฝ่ายค้านไว้หรือนอกจากนี้ยังมีสูตร
ค่ะ
6+1 นะครับคืออภิปราย5วันหลังจากนั้น1วันนี้คือการลงมติ
อืม ค่ะ
นะฮะซึ่งจากการหารือแล้วที่ประชุมของพรรคร่วมฝ่ายค้านมีความต้องการและมีความประสงค์นะครับเห็นว่าอย่างน้อยจะต้องได้วันอภิปรายไม่น้อยกว่า5วัน
อืม
นั่นก็คือจะเข้าสูตร 5+1 แล้วล่ะ
ค่ะ
นะฮะอย่างนี้ต้องไปคุยกับประธานวิปรัฐบาลคุณวิรัชรัตนเศรษฐ์นะ
ว่าจะยังไงได้บ้าง
ว่าจะเอาไหมตามนี้นะฮะต่อมาคุณสุทินนะครับประธานวิปฝ่ายค้านยังได้กล่าวถึงเนื้อหาในการอภิปรายในครั้งนี้ว่าเนื่องจากข้อมูลเยอะมากนะครับอันอภิปรายจะเป็นไปในทิศทางเดียวกันการอภิปรายก็จะเป็นต้องแบ่งเนื้อหาการรับรู้การรับช่วงกันต่างๆซึ่งตลอดการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับพรรคร่วมฝ่ายค้านก็มีวอลลุ่มนะฮะในการที่จะติดตามสถานการณ์ต่างๆว่า
ใช่ ค่ะ
ช่วงนี้มีองครักษ์ประท้วงหรือเปล่านะฮะหรือว่านอกจากนี้เนี่ยมีประเด็นอะไรที่มันเป็นประเด็นฮอตๆอยู่ในขณะนี้ฟังเสียงประชาชนด้วยเนื่องจากว่ามีการไลฟ์สดผ่านทางช่อง10ของเราถ่ายทอดสดด้วยนะครับและในเรื่องของการจัดลำดับอันอภิปรายต่างๆเนี่ยรัฐมนตรีนะครับคุณผู้ชมครับจะอภิปรายให้แล้วเสร็จตามลำดับในญัตติซึ่งอภิปรายรัฐมนตรีตามความประสงค์ของผู้อภิปรายหรือไม่นั้นได้มีการกำชับการขอความร่วมมือไปยังสมาชิกที่จะอภิปรายขอให้เน้นข้อมูลให้ดีให้มากที่สุดนะครับและลดการใช้สำนวนโวหารลงด้วยอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่คุณสุทินกังวลอยู่เหมือนกัน
อืม ค่ะ อา อืม ค่ะ
นะฮะนอกจากนี้ครับประธานวิปฝ่ายค้านยังได้พูดถึงการอภิปรายที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับว่า เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน แต่หากรัฐบาลสร้างความเสียหายให้กับสถาบันก็จำเป็นต้องอภิปราย และสมาชิกที่อภิปรายนั้นจะต้องใช้วุฒิภาวะอย่างสูงนะครับ เนื่องจากเป็นเรื่องที่ใหญ่มาก และจำเป็นที่ต้องพูดคุยกันกระตุ้นเตือนรัฐบาล เพื่อไม่ให้เกิดความชินชา อย่างไรก็ตามครับภายหลังการเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจ เอกสารข้อมูลในการอภิปรายทั้งหมดจะส่งกระบวนการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกระบวนการยุติธรรม การตรวจสอบข้อเท็จจริง กระบวนการการทุจริต โดยมั่นใจนะครับว่าเอกสารดังกล่าวนั้น จะนำไปสู่ความผิดของรัฐบาลได้นี่คือความมั่นใจของคุณสุทินคลังแสง ไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนครับ
จำนวนผู้อภิปรายมันเพิ่มขึ้นจากคราวที่แล้วนี่ประมาณ 80% คราวที่แล้ว 6 คราวนี้ 10 ใช่ไหมก็ประมาณ 80 เพราะฉะนั้นถ้าคิดหลักง่ายๆนี่เวลาวันคราวนี้ก็น่าจะเพิ่มขึ้นโดยสัดส่วนประมาณเดียวกันประมาณ 80% เพราะฉะนั้นก็ ลองไปคิดกันดูว่าเท่าไหร่คราวที่แล้วมัน3+1อภิปราย3วันแล้วก็ลงมติ1วัน คราวนี้มันจะต้องเป็นเท่าไหร่ เป็น5+1หรือเป็น6+1เมื่อวานก็คุยกันว่า อย่างต่ำสุดมันก็น่าจะเป็น5+1มันถึงจะทำงานได้อันนี้อันที่หนึ่ง อันที่สองเรื่องกรอบเวลาเสร็จเราก็มาคุยเรื่องรายละเอียดเนื้อหา เพราะว่าพรรคฝ่ายค้านเนี่ยมันก็หลายพรรค พอหลายพรรคแล้วนี่เนื้อหาทุกคนตั้งใจมาเตรียมตัวมามันอาจจะเป็นเรื่องเดียวกัน นะเรื่องเดียวกันเรื่องความล้มเหลวเรื่องเศรษฐกิจเรื่องสังคมอะไรพวกนี้ เราก็จะมาคุยกันว่า เรื่องเดียวกันแล้วจะแบ่งเนื้อหากันให้มัน ต่อรับลูกรับช่วงกันยังไง